เฮนริค มคิทาร์ยานฤดูกาลแห่งความมหัศจรรย์กับโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ ในฤดูกาล 2015-16 มคิทาร์ยานสร้างผลงานมหัศจรรย์กับบโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ภายใต้การคุมทีมของโทมัส ทูเคิลโดยทำไป 23 ประตูและ 32 แอสซิสต์ทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ฟอร์มร้อนแรงที่สุดในยุโรปในช่วงเวลานั้น การจับคู่กับมาโครอย ปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยอง และชินจิ คางาวะทำให้แนวรุกของดอร์ทมุนด์กลายเป็นหนึ่งในทีมที่อันตรายที่สุดในยุโรป จากฤดูกาลที่เงียบเหงาในปี 2014-15 เขากลับมาโชว์ฟอร์มได้สุดโดดเด่น เมื่อได้รับอิสระในเกมรุก แม้ว่าทีมจะพลาดแชมป์แต่ผลงานของมคิทาร์ยานก็พาทีมคว้ารองแชมป์ใน 3 รายการใหญ่ได้ในปีนั้น แม้หลังจากนั้นเส้นทางของเขาจะไม่โดดเด่นเท่าเดิม แต่ชื่อของมคิทาร์ยานจะยังคงถูกจารึก ในฐานะเพลย์เมคเกอร์ที่มีฤดูกาลที่สุดยอดกับดอร์ทมุนด์ ในปัจจุบันมคิทาร์ยานค้าแข้งกับอินเตอร์มิลานในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ลงสนาม 128 นัดยิง 8 ประตูและทำ 17 แอสซิสต์ และนี่คือเรื่องราวของเฮนริค มคิทาร์ยาน ในฤดูกาลที่มหัศจรรย์กับบโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ ฤดูกาลที่เขาก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของยุโรป หากชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวฟุตบอลเด็ดๆนะครับ